แบม เฮ้ยนี่ป่ะ ตรงนี้คือของของอีโวป่ะ เนี่ยครับกีฟีก็จะมาอย่างนี้เอาชัวร์ผมจะให้กัสโซนเหยียบด้วยแล้วกัน เอาผมจะเอาชัวร์นะให้กัสที่นอนแองแมงอยู่ตรงนี้โดนเหยียบไปด้วยนะครับนะครับ อ่านี่ไงได้ดาบ Berserk มาแล้ว นี่ดาบของกัสครับผม ก็จะอีโวอ่ะจะอ๋อ ดา ดาวแดงครับเดี๋ยวผมซื้อเอาก็ได้ นี่ครับกัสครับ Berserk Evolution แป๊ม yes let's go boy แล้วคือกัสมันเท่มากนะครับแล้วก็กัสเป็นน่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดในอัปเดตนี้แล้วนะเพราะว่าเรื่อง skill passive อะไรต่างๆนานานะครับ บอกเลยว่าสุดโหดนะครับผม ไหนเอ่ยกัสกับ Berserk ของเรา cosmetic ผมขออนุญาตใส่เลยผมจะใส่เป็นทางด้านของโมเดลครับ อืม ท่ายืนมันไม่เท่เอ้ยผมอยากใส่ของโอคารุนว่ะ คือผมไม่ชอบท่ากัสปกตินะแต่ คือชอบแหละเออชอบชอบมันก็เข้านะครับแต่ว่าผมอยากลองรู้ว่าถ้าใส่กับโอคารุนตัวที่ผมชอบเหมือนกันเนี่ยจะเป็นยังไงวะ แปลมาอย่างนี้ Shadow แล้วถ้าและเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ของอะไรนะ เอฟเฟกต์ของเอ่อ ตัวผมผมลืมอ่ะอ่าบลูนะครับเออจอมันบลูนะ บอกเลยผมต้องน่าจะต้องหาโมนาดแล้วนะครับแต่ว่าในณเวลานี้ก็ต้องเอสคานอร์ก่อนนะ เฮ้ยเราอีโวกี่ตัวแล้วเนี่ยสามตัวแล้วครับได้มาทั้งหมด หกสิบโทเค็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นโมนาดกันสักหน่อยครับผม สำหรับเอสกานอร์ หกสิบโทเค็นก็คือหกสิบโลผมจะเหลือนับเด่นนี้เป็นกีฟิสกับทั่งตีนะครับเดี๋ยวผมน่าต้องไปอีโวกีฟิสแล้วผมมันได้อีกสามสิบรีโลเลย หกสิบสองรีโลครับตัวของเอสคานอร์ครับผม มา เปิดเสียงกันเปิดเสียงกัน อุ้ยตะกี้นี้บิดโอ้โหบิดมาบ่อยมาก เรียบร้อยครับหมด โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะก็ตามที่คิดไว้เลยนะครับก็นั่นแหละ spawn เรื่อยๆนะครับคือวางสแปมรีวางสแปมรีด่านได้เลยนะเพราะว่า อ่าเอาลง infinite ด้วยนะทุกคนต้องเป็น infinite นะครับเพราะตังค์มันจะสามพันเนาะหรือจะเป็นโหมดไหนก็ได้ที่ตังค์มันได้สามพันนั่นแหละเออแล้วกูกด reroll ทำไมวะ นะครับ นะเราก็จะ ได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ Gleefleece นั่นเองนะครับไม่ต้องเก็บ take down ไม่ต้องเก็บดาวอะไรทั้งนั้นนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมจะ full set เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ full set นี่เลยครับผม ไปครับหมื่นห้าเหรียญ แปม นี่ครับผมสกีฟิสก็จะ อีโวเรียบร้อยครับ หล่อๆเท่ๆกันไปนะครับผม อ่ะเราก็จะได้อีกสามสิบ reroll ใช่ไหม ในส่วนของตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็เผื่อมาด้วยนะครับผมคิดว่าตัวทั้งตีเนี่ยมันไม่มีเก็บ takedown แล้วผมเป็น support ถ้าผมได้เลยก็คือผมอีโวได้เลยเพราะของทุกอย่างผมเก็บครบแล้วนะครับ แต่จะได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้วะ เรียบร้อยครับผม โอ้ยครับทุกคนตอนนี้ pass ของผมเนี่ยก็ถึง wave อ่ะไม่ใช่ wave level ที่ยี่สิบห้าแล้วนะซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวนี้ควรกดโมนาหรือเปล่านะครับและ rift ก็ใกล้เปิดแล้วด้วยนะครับผมก็จะมาพูดก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฟาร์ม reroll เรียบร้อยนะ นี่เลยเดี๋ยวพามาดู นะเอ้ยยังไม่ได้ลง challenge นะครับ rift มันจะมาพอดีผมเลยยังไม่ได้ไปลง แต่อันดับแรกครับ หกพัน gem นี้จะได้หรือเปล่า สำหรับ ตัวละครตัวนี้ นะครับ มาเฮ้ยนะเอาจริง
ผมเกลือนะครับในส่วนของตรงนี้นะ
โอเคครับก็ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มา น่าจะได้แล้วแหละ โหยแหลกแหลกแหลกทำไมแหลกจัง อันนี้ก็เป็นสองทีครับ โอ้ยแอคเกอร์แมน ไอ ยังคงไม่ได้ต่อไปว่ะคนดูโอ้ยสวย จัง เกมแหลกจังทุกคน ปลืดมา โม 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 โมนาชโมนาช โอ้โห สวยสวยสวยกูสวยกูสวย เอสกานอร์โซล่าครับอือหือ โอ้ยครับผมก็ กลับมากันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวันถัดมาอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยคิดว่าวันนี้นะผมน่าจะได้เป็นทางด้านของส่วนของจีจิแล้วนะครับหรือเนตรปีศาจเออพูดคำนี้มาแล้วกี่รอบก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็น่าจะได้จีจิแล้วแหละนะครับแล้วก็ตัวส่วนของ reroll ใน Rift นะครับเขาก็รีมาเป็นห้าสิบ reroll เรียบร้อยนะ นี่เลยก็ใช้ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มอีกเหมือนกันแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เป็นคูณสอง ตัวของ Rift แล้วนะครับอย่างน้อยผมก็ได้จีจีนะส่วนที่เหลือถ้ามันไม่คูณสองก็เดี๋ยวฟาร์มมือกันแล้วกัน นะครับ นะแล้วก็ตอนนี้อีเวนต์ของโกโจฟาร์มมาเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์เสริมเข้ามานะครับในวันที่ วันนี้เท่าไหร่อันนี้มัน อ๋อต้องดูของต่างไม่เป็นไรรับของไทยเลยเนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ เออหรือตรงนี้มันแปลเป็นของไทยเราก็ไม่รู้นะในส่วนของ เวลาที่อีเวนต์จะมาเดี๋ยวผมขอดูก่อน ยี่สิบเจ็ดเออน่าน่าจะใช่แหละนะครับ นี่นะก็เป็นการลงธรรมดาเลยก็คือทุกคนสามารถลัดไปลงในนี้ได้เลยนะลัดไปลง Odyssey ได้เลยสแปมชิวๆครับเอาไปพร้อมโกโจก็ได้เออ นะครับทำสอง quest เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะขอแลกอันนี้ก่อน ก็จะได้ทั้งหมดยี่สิบโทเค็นนะคล้ายๆอันเก่านะครับอ๋อจะเหลือแค่แลกไอ้พวกนี้แล้วนะ ก่อนหน้านี้มันเหมือนมีให้แลกอะไรมากกว่านี้ สิบโทเค็น แล้วก็ตัวส่วนของอันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มหา พี่ไอ้นั่นกันผมก็ยังไม่ได้นะคือหลอดการันตีแม่งปึ้งมาแล้วสรุปแม่งเป็น ไอตัวตัดเลือดถาวรผมลืมชื่อมัน แลนเซอร์ครับผมได้แลนเซอร์จำได้ละ ก็ไม่คาดหวังนะ ไม่คาดหวังจริงว่ะ เอ้ย ไม่คาดหวังจริงครับ แต่ mythic มาเร็วนะแต่มันก็ yes โอเค ได้แล้วครับผม มีชานี่ไหม นับ โอเค ป้ามครับผมเรียบร้อยครับเราก็ตอนนี้มันตัว buff ที่เก่งมากๆนะผมก็ คือตอนแรกๆผมก็ แต่เอาจริงมันมันใช้ยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกแต่ผมเป็นสายชอบปล่อย เอ เอฟ เค ไงคือแบบชอบยืนอยู่เฉยๆวางตัวเสร็จปั๊บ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 เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นนะคือ buff มันโหดนะเว้ยพูดตรงนะคือมันเล่นโหดมากนะแต่ว่า นั่นแหละ แล้วตัวมันอยู่ที่ใดครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีเก็บ takedown แหละมันจะมีได้ไงล่ะเนาะ ใช่ไหม แต่ประเด็นนะตัวมันอยู่ไหน เออผมกด มาดูว่า ในคลิปนี้ผมจะได้เอสกนอโมนาดสักทีหรือจะรอการันตี อี พี หน้าเพราะ อี พี นี้ยังไงมันก็ ฟาร์มไม่เสร็จหรอกแล้วแม่งทำกูยุ่งไม่ได้เปิดเสียงเกมด้วยตอนนี้อยู่แปดร้อยแล้วนะใกล้นะครับตามที่ผมบอกผมไม่ซีเรียสนะคราวนี้ถ้ามันการันตีเนี่ยคนอื่นอาจจะซีเรียสนะแต่ว่าผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเกมการันตีนะผมยังลงบอสอีเวนต์ไม่เสร็จเลยเว้ยคือแบบ ลงแล้วแพ้ครับคือมันเผลอปล่อยจอครับอืมบอกเลยคือไม่ได้อัปเกรดตัวหรือแบบไม่ได้กด skill คือผมใช้เอสกานอนะ เออเอาเอสกานอไปยืน เอ เอฟ เค นะครับแล้วทีนี้ก็เลยแบบ บางทีมันเผลอตัวนะครับ อืมแต่กี้ก็เผลอเหมือนกันพูดเพลินเกินอัพซองอินูเลยปกติผมไม่อัพนะผมจะให้มันเป็นอยู่ขั้นห้านะครับ ให้มันตีเร็วๆสี่วิ แต่ว่าไม่หรอกน่าจะได้ เอ็ม วี พี อยู่แหละนะครับเกมนี้ไม่ได้มีใครตึงมันก็ตึงนะครับเกมนี้มีตัวของ Monkey King เนี่ยนะครับหลายตัวเลยหลายคนเลยนะครับผม แต่ว่าแล้วผมน่าจะไหว แต่ไม่เป็นไรนะเกมนี้เรามาเอาการันตีนะครับ คือผมต้องมาลงบอสซีเวนอีกสองรอบนะ ผมถึงจะได้ reroll ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไปลงแล้วก็มา roll นะ แต่ว่าเกมนี้ก็มาอัดสักหน่อยนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ จี จี เป็น Shiny หรือเปล่า นะทุกคน นะ อ่ะเดี๋ยวปกติผมจะเล่นอย่างนี้ทุกคน อัพจินโมรินะครับ คือก่อนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เล่นอย่างนี้นะ คือผมมั่นใจในทรงกับคามิยะ ปกติผมจะอัพคามิยะนำแล้วก็มาทรงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ต้องแบบเก็บ เอ็ม วี พี ซะหน่อย น้องๆหนูๆเขาก็ตึงกันนะ เพราะนั้นต้องมาแบบ ไล่อย่างนี้ละ
ส่งมาให้แล้ว
จินโมริไบเคน
แล้วน้องก็ได้
คามิยะ แล้วก็ทรงเป็นเลเวลห้านะครับ
แล้วบอก
ถ้ามีตัก เพราะว่าตังมันจะไม่เหลือ นะครับผม แต่ถ้าเป็นมันนี่เนี่ย ถ้าเป็นมันนี่เมื่อไหร่ก็อัพทรงไปเลยนะครับ อัพทรงให้เวลสิบสองไปเลย มันถึงนะ
ก็น่าจะได้ปะ
โอเคครับ มาแล้ว โอ้โห ได้เป็นตัวธรรมดานะสำหรับจี
มันก็ตัวเดียวนะ
จี นะครับ ได้ของ อี โฟ มาด้วย โอเคครับผมมา มาล็อบบี้เป็นเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแลก reroll ก่อนละกัน ดอจะได้เป็น สิบห้า reroll นะครับ สำหรับตัวของ Lift Charge นั่นเองนะครับ นะ อ่า อยู่ไหนละ reroll อ่ะ ช่องนี้ครับ แลกกันไปครับ สิบห้า เอ้ย เอ๊ะ แลกผิดช่อง นั่นไงว่าละ ดีนะเช็คก่อนทุกคน เกือบ แปมมาครับผม สวยงามกันไปนะ เดี๋ยวผมจะโรลเลยกันนะครับ เพราะว่ามันเหลือข้างบนอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวไอ้ข้างบนเดี๋ยวผมโรลหลังไม่เอา จะได้ปิดคลิปแบบสวยๆนะผม แต่ไม่ได้โรลจีจีนะ เออ อ่าเหลืออยู่แค่เก้า reroll ยังไม่ต้องไปลงหรอก เพราะนั้นสุ่มการันตีดองไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร โอ้เรียบร้อยครับ หนึ่ง reroll มีคุณค่า โอเคต่อมาครับ สามสิบ reroll เอสคานอ โอเค เราแบบ full ยู ไอ เลยนะ full ยู ไอ เลย ไม่ต้อง full ดีกว่าสัก อ่ะ หนึ่งจุดสาม เปิดเสียงแบบลั่นๆเลยนะคุณดู ลั่นๆเลย อ่ะสักประมาณนี้ โหจะแตก อ้าวไอ้เชี่ย ไม่มาผมก็ <laughs> ปิดคลิปกันไปแบบจะเรียกว่าสวยไหม ไม่ไม่สวยหรอกนะครับ ปิดคลิปกันไปแบบนี้เลยนั่นเอง คลิปอาในอัปเดตนี้ก็ยังไม่ได้โมนาสนะครับ ผมก็สุ่มไป
ไม่ไม่ได้ลง
เสาเอสคานอเนี่ยก็อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบกว่า reroll แล้วนั่นเองนะครับ
เขาไม่ได้ลงไอ้นี่
นะ ในคลิป อี พี หน้านะครับผมแน่ๆ
ไม่ได้ลงให้คนอื่นดู
โอเคครับผมนะก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็จบกันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใน อี พี หน้าเนี่ยผมก็น่าจะมาตามล่าส่วนของ เอส กนอโมนาต่อหรือว่าหลังไมค์ผมอาจจะได้ เอส กนอโมนาครับผม เอาว่าในคลิปหน้าเนี่ย
ก็คือใส่จนได้หุ้นแล้วนะ
การันตีไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นการนะครับมา นั่ง
หุ้นสเปเซ่
ทำตัวของซิสนั่นเองนะครับ ไปแลกรีโลซิสให้ครบนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการนั่งฟาร์มหานกเลยนั่นเอง แล้วก็ตัวพาสรีโลครับผม นะผมก็จะเติมพาสรีโลนั่นเอง นะครับ แต่อ่าไม่พูดการันตีดีกว่าเนาะเผื่อไว้ก่อนนะครับ คือตอนนี้คือเอาตรงนะครับสอง อี พี เนี่ยก็คือเคลียร์จบเรียบร้อยนะครับ อี พี สามอาจจะไม่มีก็ได้นะทุกคนฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับนะถ้า อี พี สามมาเนี่ยก็จะเป็นเลทซิสนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะจบตรงนี้แหละนะครับผม
เออ
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เราทำหลายอย่างเลยนั่นเองนะครับ
รอบนี้เขาทำผมใหม่วันนี้
ก็จะมีตัวของกัสครับผม กัสเบอร์เซิร์คครับ นี่ Shadow นะครับ ตัวนี้เราก็จะจัดโมเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ mark โมนาดไปก่อน ดูซะหน่อยว่า unit ของเราเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง นี่ครับผมสาม unit ที่เรา mark ไว้อ๋อมันไม่เรียงตามลำดับเลยเว้ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็จะมีเอสกานอเนตปีศาจและก็ตัวของเอ่อกัสครับผมกัสล่างเบอร์เซิร์กนั่นเองนะครับ นะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าคลิปน่าเบื่อเป็นไงขออภัยกันด้วยครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็น Anime Ranger จะเป็น Anime Vanguard หรือจะเป็น All Star X ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ